อันนี้ของพ่อใหญ่สอน ห้ามเขาไปลวงเด็ดขาด
ฉันส่งคนแฝงตัวมาในวงดนตรีนั้นเพื่อขโมยโฉนดอีกใบมาจดจำนองเรียบร้อย ต่อไปนี้เราก็จะมีที่ทั้งผืนไม่ต้องกังวลเรื่องโฉนดนั่นอีก หืม
อืมดีครับเสี่ย แต่ก็ต้องระวังอย่าให้ลูกสาวพ่อสอนเนี่ยรู้ตัวก่อนนะครับว่ามีโฉนดอีกผืนหนึ่ง ไม่งั้นเนี่ยถ้าเกิดเอาไปขายเนี่ย พวกเราก็ชวดกันพอดี
ไม่รู้หรอก ขนาดพ่อมันเป็นหนี้มันยังไม่รู้เลย เมื่อคงคิดว่าพ่อเนี่ยเอาโฉนดมาค้ำเรียบร้อยไปแล้ว
<laughs> ก็หวังว่าคนที่เสี่ยส่งไปเนี่ยเขาจะจบงานได้เร็วๆนะครับ เราจะได้มาฉลองกันสักที <laughs> ผมขอตัวก่อนนะครับ
อ่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณวิระ
สวัสดีครับ พ่อครับ พ่อส่งคนเข้าไปแฝงตัวอยู่ในวงดนตรีทำไมเรื่องนี้พ่อไม่บอกผม
เอ้า แล้วทำไมฉันจะต้องบอกแกด้วยล่ะฮะ
ผมก็ไม่ได้หมายความว่าแบบนั้นครับแต่ว่าการที่พ่อส่งใครก็ไม่รู้เข้าไปอยู่ในนั้นเขาเชื่อใจได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ เรื่องแบบนี้พ่อควรจะบอกผมก่อนนะครับ
แล้วไง บอกแล้วแกช่วยฉันได้งั้นเหรอฮะ ฉันส่งแกไปทวงหนี้ชาวบ้านแกยังทำไม่สำเร็จเลย แล้วเรื่องยายแอมนั่นอีกอะ แกยังจัดการไม่ได้ แล้วงานใหญ่ขนาดนี้เนี่ยฉันจะไว้ใจแกได้หรือไงฮะ ก็แกมันไม่ฉลาดแบบนี้ คนฉลาดนะเขาไม่เที่ยวแขวะทะเลาะเบาะแว้งกับคนไปทั่วแบบที่แกทำหรอก ถ้าแกฉลาด แกต้องเอายายแอมมาเป็นพวกแล้วหลอกให้มันทำงาน อย่างนั้นเขาถึงจะเรียกว่า ฉลาด
มาอีหละ น้ำป่ามาสั่นสองเด้อเนี่ย
อืมแม่คุณเอ้ยนี่แหละเด็กใหม่มันต้องเป็นแบบนี้ครบเครื่อง
พามาหูมาเบิงหนละเอาเป็นครอบครัวเดียวกัน
ขาวจั๊วะ เหมือนข้าวมันไก่คว่ำอยู่สองจาน โอ้โห
อันนี้ห้องป้า ห้องคุณพินห้องลูกสาวเพิ่น นั่นห้องลูกชายป้า
แล้วอันนี้ห้องใครเหรอคะ
อันนี้ห้องพ่อใหญ่สอน ห้ามเขาไปลวงเด็ดขาด
ห้องไอ้สอนมันอยู่ชั้นบนของบ้านโฉนดมันก็น่าจะเก็บไว้ตู้ใดตู้หนึ่งในห้องนั้นแหละ แกแค่ไปขโมยโฉนดมาให้ฉัน พอฉันทำเรื่องเสร็จแกก็เอากลับคืนไปให้พวกมัน โดยไม่ให้มันรู้ตัว เพราะถ้ามันรู้ตัว ทุกอย่างจะเป็นโมฆะ งานง่ายๆแกทำได้ไหม
ไปแต่งตัวใหม่เปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่บัดนี้ แต่งตัวแนวนี้บ่ได้เด้บัดนี้ต่อไปนี่ พ่อใหญ่แล้วบ่มัก มานำมา
จ้ะ
ห้องสูอยู่ทางพุ่น น้ำก้นป้ามา ไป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 